องค์พระมหากษัตริย์ทินกรเอ๋ย บัดนี้ พระองค์จะหมดเวรหมดกรรมแล้ว สายตาที่บอดสนิท ของพระองค์ จะกลับได้เห็นอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าต้องมีคนดีมาช่วยทำการรักษาให้ ให้ตามหาชายที่มีอักษรดอ ให้ ชายที่มีอักษรดอเดินทางไปที่เขาไกรลาศ สระอโนดาต แล้วก็นำดอก ปทุมชาตินะฮะมาจากเขาไกรลาศมารักษาดวงตาของพระจอมกษัตริย์ พระองค์ จะรอดพ้นจาก สายพระเนตรที่บอดสนิท จะมองเห็นแสงสว่างได้ อย่าลืมชายคนนั้นต้องมีอักษรดอถึงจะรักษาได้เราไปก่อนละฮ่า องค์กษัตริย์ทินกรตื่นจากความฝันนะฮะบัดนี้ฝันจะเป็นจริงหรือไม่นะฮะรับชมจากพระเอกราชันหลานหอมหวนนะครับ
ฉันหลับไปหน่อย มอย ไปนิด ฉันได้ นิมิต ไปว่า มี คนดี มา ในอุรา เล่าร้อน ความฝันจะจริง ไหมหนอ ฉันอยากฝันต่ออีกตอน
ช่วงนี้ฝากชมพระเอกราชันพลพันธ์ไปก่อนนะฮะอีกสักครู่เดี๋ยวพบกับลุงสีทอง หลานหอมหวน เป้าสัญชัยและแป้งชัยโยนะฮะ
เอ๊ะ นี่ฉันฝันไปเหรอ ฉันนอนหลับ ฝัน ฝันครั้งนี้ถือว่าฝันดี ทำไมเนาะ เรา จึงได้พบกับสิ่งเลวร้ายมาโดยตลอดแต่ครั้งนี้คงเป็นโอกาสของฉันมันจะเป็นจริงหรือไม่ พญาไตรภพ อยู่ที่ไหนเอ่ย มาหาฉันหน่อย
จอมกษัตริย์ทินกรเรียก ข้าราชบริพารมาปรึกษางานนะครับ
ขอได้ชาฝ่าบาท
พญาไตรภพ
เรียกหาพญาไตรภพขึ้นเฝ้าแล้วพระเจ้าค่ะ
ฉันมีข่าวดีจะบอก
สิ่งใดพระเจ้าค่ะ
เมื่อคืนนี้ฉันได้นิมิตไปว่า มีพ่อปู่มาหา มาเข้าฝัน น่าจะเข้าฝันตั้งแต่เมื่อวานนะจะแทงหวยถูกด้วย ดูที่ว่าฝันได้ตอนนี้ ฝันว่า ถ้าฉันอยากให้ดวงพระเนตรทั้งสองดวงนี้หายจากบอดสนิท ให้ คนดีมีฝีมือ ที่มีชื่อว่าอักษรดอจะเป็นใครก็ช่างชื่อนำหน้าว่าอักษรดอ เดินทางไปเขาไกรลาศ แห่งสะอโนดาต ไปนำดอกปทุมชาติ เอามารักษาดวงพระเนตรของข้าแล้วข้าจะหาจะบอดสนิทมองเห็นตลอดไปทั้งชาติ
ในความฝัน
พญาไตรภพช่วยฉันทีเถอะ เธอช่วยไปปิดป้ายหมายประกาศใครก็ได้ที่มีอักษรดอนำหน้านำตัวมาพญาไตรภพ นำตัวมาและให้เขาน่ะไปเอา ดอกปทุมชาติแห่งเขาไกรลาศ แห่งสระโนดาตมารักษาฉันไปปิดป้ายซะก่อน
น้อมคำนับรับอาสา
ขอบใจมาก
สวัสดีลูกสาวแดงสีขาวครับ
รับอาสา จากราชัย
สวัสดีน้องสาวอรพินเจริญยิ่ง
ให้เดินทาง ยังตั้งใจ
น้องแดงนะฮะ
ในวันนี
พร้อมด้วยน้องณพัฒนพลนะฮะวิริยะกุลเจริญผอแดงเหมือนกันนะฮะ
้ เชิญพักผ่อน เมื่อมีเรื่อง ก็ใช้ไอ้ไตรภพ ยศถาบรรดาศักดิ์ ไม่เคยเลื่อนให้เอาเถอะ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรครับ
เมื่อมีโอกาสวันใดแล้วก็ กูจะปฏิวัติชิงวังซะ ตอนนี้ทหารทั้งสี่เหล่าทัพเนี่ยอยู่ใต้อำนาจของกูแล้วแต่ใจเย็นไว้ก่อนทำตามคำสั่งก่อน